กลายเป็นสุดยอดกองกลางกลายเป็นสุดยอดมิดฟิลด์แล้วหรือเปล่านะครับโอ้โหล่าสุดจู๊ดเบลลิ่งแฮมนะครับทำสถิติเป็นมิดฟิลด์ของเรอัลมาดริดที่ยิงเยอะที่สุดต่อ1ซีซั่นนะครับล่าสุดจู๊ดเบลลิ่งแฮมกองกลางของเรอัลมาดริดนะครับขึ้นแท่นเป็นนักเตะกองกลางของสโมสรที่ทำประตูต่อซีซั่นมากที่สุดหลังซัดอีก2ประตูช่วยทีมถล่มกิโรนาเมื่อคืนนี้4-0ในศึกลาลิกาสเปนนะ เกมที่ซานติอาโกเบอร์นาเบลครับเจ้าบ้านออกนำเร็วเลยจากวินิซิอุสจูเนียร์ตั้งแต่นาทีที่6ตามด้วยจู๊ดเบลลิ่งแฮมที่บวกอีก2ประตูครับนาทีที่35แล้วก็54ก่อนที่โรดริโกโกเอสจะมาปิดท้ายนาทีที่61ช่วยทีมคว้าชัยแบบสวยสดงดงามนะครับและน่าจะได้อีกประตูจากจุดโทษช่วงทดเจ็บด้วยแต่โคเซลูยิงไม่เข้าเองนะครับไม่งั้นก็จะกลายเป็น 5-0 เลยจากประตูในเกมนี้ของจู๊ดเบลลิ่งแฮมนะครับทำให้เจ้าตัวกดไปแล้ว20ประตูบวกกับอีก8แอสซิสต์จากการลงเล่น29เกมทุกรายการในฤดูกาลนี้กลายเป็นนักเตะกองกลางของเรอัลมาดริดที่ยิงประตูมากที่สุดให้กับสโมสรไปแล้วนะครับยังไงก็ตามครับจู๊ดโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามในนาทีที่57ของเกมจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าสร้างความกังวลให้กับคาร์โล อันเชลอตติเนื่องจากทีมมีคิวลงเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วนะครับรอบ16ทีมสุดท้ายนัดแรกที่ต้องไปเยือนไลป์ซิกในวันอังคารนี้สำหรับเรอัลมาดริดรอบ16ทีมรออยู่แล้วนะครับโอ้โหยูฟ่ากลับมาเตะแบบนี้ก็บันเทิงแล้วสิครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกว่าจูดครับทำสถิติกลายเป็นมิดฟิลด์ของเรอัลมาดริดนะครับที่ยิงเยอะที่สุดเลยต่อ1ซีซั่น1ฤดูกาลโอ้โหยิงบ้าระห่ำยิ่งกว่ากองหน้าอีกนะครับ ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยสำหรับฟอร์มของจู๊ดเบลลิ่งแฮมนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะจ๊ะ